สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับยาอีกแล้วนะคะ แม่บ้านลองทำ Methika channel ค่ะทุกคนวันนี้นะคะยาจะพามาดูนะคะเพื่อนๆพอดีว่ามีคนมีคำถามในเรื่องของอโกนิมานะคะ จริงๆพันธุ์นั้นที่เพื่อนถามเนี่ยก็คล้ายๆจะเป็นลักษณะเหมือนช้างแดงนี่แหละค่ะเขาจะเป็นเหมือนกันเลยนะคะค่อนข้างที่จะแตกหน่อ ได้ค่อนข้างช้าและก็บางทีไม่แตกหน่อก็มีค่ะ เอ่อแล้วทีนี้บางคนอยากจะให้ขึ้นกระถางได้เยอะๆอะนะคะเหมือนให้แตกเป็นพุ่มนะคะอันนี้ก็กว่ายาจะขึ้นเป็นพุ่มได้เนี่ยก็คือต้องใช้เวลานานพอสมควรค่ะทุกคนเพราะว่าช้างแดงนี้นะคะค่อนข้างที่จะ เอ่อ แตกหน่อยากจริงๆค่ะพันธุ์นี้นะคะก็จะเป็นพวก ในกลุ่มของ กลุ่มที่แตกหน่อได้ง่ายนะคะจะเป็นพวกกลุ่มอโกนิมาใน ชื่อที่เป็นอัญมณีขาวแดงนะคะแสงเงินแสงทองนะคะหรือเป็นเขียวหมื่นปีเป็นก็มีหลายพันธุ์นะคะแต่ว่าถ้าเป็น กลุ่มนี้อย่างเช่น นะคะพวกลัคกี้พิงค์นะคะ เนี่ยแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะเป็นช้างแดงนะคะที่ยายกตัวอย่างให้นะคะดังนั้นพันธุ์ที่ทุกคนซื้อมาแล้วปรากฏว่าไม่ค่อยขึ้นยอดหรือไม่ค่อยแตกหน่อนะคะ มีวิธีที่แก้ไขนะคะหนึ่งคือทุกคน <laughs> ต้องเพื่อนๆอาจจะต้องตัดยอดค่ะไปชำใหม่ อันนี้นะคะค่อนข้างที่จะต้นสูงแล้วยาจะต้องนะคะตัดยอดและก็เหลือท่อนก็เอาท่อนไป ไปชำต่ออีกนะคะให้เหลือ ตอนะคะในกระถางเนี่ยไม่ได้สูงมากนะคะแล้วตัวนั้นล่ะค่ะจะเป็นตัวกระตุ้นให้เขานี่นะคะแตกหน่อข้างๆนะคะแตกหน่อขึ้นมาเลยแล้วทีเนี้ยเราจะเก็บตัวกระถางนั้นไว้นะคะว่าให้เขาเนี่ยเป็น ยอดหน่อใหม่ขึ้นมาอย่างเช่นกระถางที่ยา มาให้ดูอันนี้นะคะก็คือยาจะตัด หน่อของเขานะคะตัดยอดของเขาไปชำใหม่นะคะแล้วก็ให้เขาแตกเขาก็เลยแตกออกมาเป็นพุ่มนะคะทีนี้พอเป็นพุ่มเขาก็มีแค่นี้ค่ะทุกคนก็คือเขาจะไม่เพิ่มเยอะมากนะคะคือเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะแกะแบบโตแบบ โตขึ้นยืดใบใหญ่นะคะแต่หน่อนี่ออกน้อยค่ะ เดี๋ยวยาจะให้ดูพันธุ์ที่ออกหน่อเยอะๆเดี๋ยวยาให้ดูนะคะ อ่ะอย่างอันนี้ค่ะหลักทรัพย์อย่างเงี้ยใช่ไหมคะหลักทรัพย์อย่างเงี้ยคือแบบขึ้นเยอะมากคือขึ้นยังไงก็ยังอยู่อ่ะยังเป็นเต็มเลยนะคะ เนี่ย อันนี้ขันหมากราชานะคะทุกคน อันนี้ก็ยังแบบโอ้โหขึ้นเต็มเลยนะคะ เป็นพุ่มอย่างเงี้ย อ่ะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ แล้วก็จะเป็นรวยลาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย อันนี้ก็จะขึ้นแบบมีหน่อเยอะมาก สีขาวๆอย่างเงี้ยนะคะ คือพันธุ์จะไม่เหมือนกันนะคะทุกคน แต่ว่าเขาเจอลมเจอแดดเจอฝนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่ยาให้ดูตรงแถวนี้ก็คือเขาจะเนี่ยค่ะ เขาจะเจอแดดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกคน คือสดชื่น เจอฝนก็กระหน่ำ ก็เจอฝนแบบเต็มๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็นะคะ อย่างที่ยาแนะนำค่ะ ถ้าสัง ถ้าเพื่อนๆสังเกตแล้วเห็นอโกนิมาของตัวเองนะคะ ไม่ค่อยแตกหน่อนะคะ ไม่ค่อยแตกหน่อก็คือต้องนะคะ ใช้วิธีที่ยาบอกนะคะ นั่นก็คือ ตัดยอดไปชำนะคะ เดี๋ยวยาจะให้ดูคล้ายๆตัวอย่าง เพราะว่านี้ยา ชำไปแล้วนะคะ อันนี้ยาให้ยกตัวอย่างอ่ะ ก็คือเนี่ยค่ะที่ยาบอกคือตัดยอดออกไปนะคะ ให้เหลือตอทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ แล้วทีนี้เขาก็จะขึ้นหน่อขึ้นมาใหม่ นะคะ นี่ถ้าเป็นกระถางใหญ่หน่อยเขาก็จะมีหน่อขึ้นเยอะนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นหน่อน้อยนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่ายาก็ทำช้างแดงก็เป็นเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือต้อง กระตุ้นเขาโดยวิธีนี้จริงๆค่ะทุกคน แล้วก็ถ้าประเภทต้นสูงมากๆก็ใช้ท่อนของเขาไปชำต่อ เราก็จะได้หน่อของต้นช้างแดงค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคน อโกนิมาช้างแดงยาแบบบอกเลยว่าเขาสวยมากๆนะคะ ใครปลูกแล้วแบบ คือเอกลักษณ์ของเขาจะมีความเป็นแบบ แดงจริงๆ แดง แต่ว่ามีเขียวปนมาด้วยนะคะ แต่บางใบนะคะ ก็เขียวน้อยมากๆ อย่างเช่นใบเนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เขาแบบมีเขียวแค่ด้านด้านขอบอย่างเงี้ยค่ะ แต่ เขาเจอฝนเจอแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เป็นอะไร ไม่เปื่อยไม่เน่าไม่แฉะเลยนะคะ แล้วก็ไม่ ไม่ไหม้นะคะ ไม่ ไม่เปื่อยไวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ คือน่าปลูกมากๆ ใครที่ชอบอโกนิมาไม้ใบแบบยาวก็ลอง สรรหามาปลูกดู เรียกว่าอโกนิมาชื่อช้างแดงนะคะทุกคน ทุกคนก็จะได้ต้นประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ใครที่ปลูกอโกนิมาพันธุ์ที่แตกหน่อยากๆก็ลองใช้วิธียาดูนะคะ จะได้ผลมากๆเลยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามยาไว้นะคะ เดี๋ยวยาจะมาแนะนำเพื่อนๆมือใหม่ที่ชอบอโกนิมาแบบยานะคะ ลองมาปลูกและไม้มงคลอื่นๆที่แนะนำนะคะ เดี๋ยวคราวหน้ารอติดตามกันอีกนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ